ร่วมยินดีนางงามดังสำหรับสาวสวยคนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก เธอมีแฟนคลับติดตามกันอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ ในวันนี้จะพูดถึงตุ๊กตามณีรัตน์นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักกับเธอบ้างแล้ว เพราะว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าสวยสมมงกุฎเป็นที่สุดค่ะ เพราะว่าตุ๊กตามณีรัตน์เป็นมิสแกรนด์ของจังหวัดตากเมื่อปี 2019 และรองอันดับ 3 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ซึ่งเราได้เห็นผลงานของเธออยู่เรื่อยๆ และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนั้นเธอยังสวยเหมือนเดิมไม่ต่างจากตอนรับมงกุฎเลยค่ะ เรียกได้ว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรความสวยของเธอได้จริงๆ และเชื่อว่าหลายคนนั้นคงจะเป็นแฟนคลับของสาวตุ๊กตาที่ติดตามกันมาจากแต่กองประกวด และถ้าหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของสาวตุ๊กตาที่มีชื่อว่าตุ๊กตามณีรัตน์ก็คงจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่กันอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะว่าทำเอาคนโสดนั้นอิจฉาตาร้อนกันหนักมาก เมื่อได้เห็นความหวานของทั้งคู่ ล่าสุดดูเหมือนว่าสาวตุ๊กตานั้นจะมีข่าวดีกับหวานใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนั้นแฟนหนุ่มอย่างธีรพจน์อัครวิภาค ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางธรรมชาติของเขาจังหวัดเพชรบูรณ์กันไปเลยค่ะ ตุ๊กตาได้ออกมาโพสต์เอาไว้ว่าของขวัญวันเกิดปีนี้ชิ้นใหญ่มาก หลังจากนั้นมีดาราในวงการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ รวมไปถึงแฟนคลับก็เข้าแสดงความยินดีกันอย่างเยอะมากมายค่ะ